สวัสดีครับผม พบกับแอดมินโตโต้หรือแอดมินพาเพลินนะครับ มื้อนี้ก็วันที่28แล้ว หลังจากผมลงคลิปไปไอ้ที่ไปเที่ยวชนุมานนั่นล่ะคลิปลับ มื้อนี้เป็นงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่กาฬสินธุ์ วันที่28ตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนน้องแอม นี่เฮือนยายนี่ก็แม่นนี่คือถามว่าแล้วหรือยังครับนี่เบิ่ง กำลังเคลียร์ดินอยู่ให้มันดินมันเจ็บๆนี่ก็สีดน้ำทุกเช้าทุกแลง แล้วก็ให้ดินมันเจ็บๆประมาณแล้วครับ สิ้นเดือนธันวาหรือปุ่นละเป็นยังสิเริ่ม ก่อเสาองค์เสาเอกเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งการทำงานเฮานี่รถคู่ปุ๋ยคู่หนุ่ม ไปเดี๋ยวผมพาไป หน้างานเลยเนาะครับผมอีก2 ชั่วโมงแล้วจึงสิฮอดหน้างาน โอเคครับไปกันเลยครับผม
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถ
รีวิวรถศิลปินครับ <laughs>
สมมติว่าแล้วเราออกไหม
พ่อแม่แม่ให้งอนเก่ง
อย่าพูดความจริงสิ
แล้วเราต้องเอาออกไหมเอาสมมติว่า
ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว มาฮอดหน้างานแล้วเนาะ
มาอะไรแบบให้แล้วเราต้องเอาออกไหม
ตอนนี้เราอยู่หลัง
เอาออก เพลงมาออกเพลงละอันเลย
เวทีอยู่
นึงแล้วก็เอาออกแล้วก็ได้ใหม่แล้วก็ออกแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใส่ ใส่แทนคุณนะ
อันนี้น้องแก้มเนาะ
นี่ไงอยู่กับพี่ชาย
นี่แหละครับพี่หก แต่ว่าท่านได้ทาย
อัน
<laughs>
ลืมถึงไฟลืมแม้กระทั่งไฟเลย
แต่ว่าวันนั้นก็ได้ขึ้นไปส่ง
กำลังแต่งหน้าครับ
เราก็บอกว่าค่ายไม่
ลืม
กำลังสิแล้วนะครับเนาะออกมาตั้งแต่6 โมงครับ แต่งหน้าอยู่ เขียนคิ้วทาปากอยู่
พูดไม่เพราะหรอก
เปิดเลยฉันไม่ได้เปิดคลิปไฟ
เอา
เออแฝดที่พี่ชัยซื้อให้ก็ไม่ได้เอามา
ลืมยังล่ะ
เออคือว่าอยู่
พี่ชัยหนูนะมาถึงหนูก็ทำพวงมาลัยนู่นนั่นนี่
นะครับพี่ชัยครับผมรักเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยงานของเรานะครับทีมงาน นี่มีแต่ยูทูบเบอร์
ข้างนอกข้างนอก
เอาก่อนนะ
กำลังเปิดรายการครับคุณแม่
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากลับมาถึงเลยเด้อค่ะ เรามาถึงแล้ว
และถือว่าเป็นศิลปินดังในวินาที นี่ก็ว่าได้เลยครับพี่น้องครับ นี่สาวน้อยซุปตามาแรงของแกรมมี่โกลด์น้องแอมชนทิชานะครับ สาวสวย
ครับตอนนี้ก็ สัมภาษณ์แล้วแหล้วเนาะ
ตั้งแต่เจ้าอยากจากไป บ่มีมือใด ที่อายอยากใจนี้จากหา เขา สู่เก่าแฟนอายให้เฝ้าเข้าใจไว้คง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
ให้บากยาวๆจะทำหัวยังยานผู้ตีละใส่แฟนโย และเห็นละกันบ่แม่นเป็นไผ เดียวและเห็นละกันบ่แม่นเป็นไผก็ให้ช่วยมาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่เอาผู้ใด กอดหมอนข้างไปตั้งว่านอนกอดอายสุขใจนะ ที่นอนกอดอายทั้งคืนวันเห็นหน้าให้มายิ้มให้ระรื่นบ่อยากเตือนก็จังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าไอ้ใจยังกับพี่น้องกอดแต่หมอนตอนแขนกอดแน่นอายหินอ่อนตอนยามนอนอยากกอดแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายละคือจังกอดหมอน บ้านใดน้ออายสิขอและอายสิตั้งหาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำมอนขันมากอายมือได้เมียเสียวอนวอนเสียงสะลอนโอ้ยโอว่าโอแน่นอนอายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้มาดุน พอสิ้นฝนจะข้าวก่อนเอาละนอ ขันมากอายส่งใจได้น้องได้รอทุกคืนนอน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนละนอนกอดแต่หมอน
ลูกให้พี่หน่อย
สวัสดีครับตอนนี้ก็แล้วเลยเนาะสำหรับของแอดมินเนาะ ได้แล้วล่ะครับผมนี่ลงมามันก็ให้ของฝากของหยังจาก FC บ้านฮักน้องแอมเนาะ
เต็มกล่องเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็มีอย่างไรครับวันนี้ใครเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศของเฮา
เอ้าไลฟ์สดเหรอคะ
ก็ขออย่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะกันน้องจะกลับน้องก็สิกลับบ้านแล้ว ครับ อันนี้ส่องง่ายปิดคลิปไว้แน่
เออช่องอะไรนะ
<laughs> บ่
ค่ะกะฝากติดตามช่องนี้น้ำเด้อค่ะ เป็นช่องของไอแอดมินเฮาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ